สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรวัฒน์ นามสกุลปิยะวรรณสุทธิ์ ชั้นม.5/8 เลขที่3 วันนี้ผมจะมาทำคลิปสัมภาษณ์การเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา ครอบคลุมประเด็น 3 ประเด็นได้แก่ คำถามที่ 1 สภาพก่อนการเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา
หนึ่ง ก่อนที่ผมจะเข้าร่วมกิจกรรม ผมเป็นคนทะเลถลายกลับบ้านดึกและไม่มีเงินเก็บ เป็นคนเหนื่อยง่าย และคุยกับผู้อื่นไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับคำถามที่ 2 ระยะตลอดเวลาการเข้าพรรษา มีวิธีการในการงดเหล้าและช่วยคนรักงดเหล้าอย่างไรบ้าง
อย่างแรกหักห้ามใจตัวเอง เลิกยุ่งกับสุรา และไม่กลับบ้านเย็น ไม่เที่ยวกลางคืน
คำถามที่ 3 เมื่อครบพรรษาแล้วผลเป็นอย่างไรและต่อไปจะพัฒนาไปในทิศทางไหน
ก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย และมีเงินเก็บ แล้วทิศทางที่จะไปก็งดดื่มสุรา และตั้งใจเรียนมากขึ้น และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ
วันนี้ผมขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ